คอมเมนต์บอกข่อยแหน่เด้อพี่น้องไผเคยกิน ข่อยเก็บไปก่อน ทันละกิน
ย้านเมา
<laughs> ถ้าข่อยบ่ได้มาถ่ายคลิปก็แสดงว่าข่อยเมา <laughs> ป๊าด ดอกเห็ดเป็นตาฮักคัก ป๊าด
งามแฮง
ดอกเห็ดมาโพดมาโพแท้
ทั้งดอกเลยพี่นะลูกมัน ตามมาสิพาไปหาเห็ด
โอ้ย ทางคือยากแท้ล่ะพ่อใหญ่
ข้ามได้อยู่บ่
อันเขาเอิ้นจั่ง
ข้ามขัว
โอ้
ข้ามขัว
หัวบอก โต๊ะลง
ลูกกระด้างก็แล้ว
เห็ดอันนี้กินได้บ่ล่ะพ่อใหญ่
จักแล้วแม่ไง
เห็ดระโงกยูคาข้อยเห็นในอั่นเขาเจ้าโพสต์ลงในกลุ่มเห็ด
เดี๋ยวกินได้บ่
กินได้เพิ่นว่า มันอยากเฒ่าแล้ว
โอ้
อยากเฒ่าแล้ว โอ้ย นี่
เด้ดอกนี่
ไหน
มองนี่มองนี่
สิเป็นแบบนี้ตั่วเนาะ
อืม
รู้จัก
อืมหมานอยู่บ่
มา
หมานหมาน มา
หาก็เข้ามา ป๊าดพี่น้อง เห็ดระโงกยูคา
โลอยู่ค่ะ
อือ
โอ้เอาคือบ่จิ้มเอา
เอ้าก็เอามือหยิบแล้วแหมสิจิ้ม <laughs> นี่
ก้นมันขาด เดี๋ยวเด้อ
ดอกคักคัก
เอานะดอกนะ เอานะโอ้
อุ๊ยกำลังน้อยๆเนาะ
เห็นบ่ในมีดเจ้า
เห็นอยู่เห็นอยู่พ่อใหญ่ บ้านเราเอิ้นเห็ดตีนต่ำ
แม่นบ่
เมื่อกี้เพิ่นมาส่องเบิ่งอยู่ ข้อยเห็นในกลุ่มเขาเจ้าเอิ้นอั่นเห็ดระโงกยูคากินได้อยู่เพิ่นว่า
กินได้อยู่
เออนี่หนอนมันก็กินอยู่นี่ แต่ข้อยยังบ่เคยกิน อ้าวหัวเหี่ยละ
สิบ่มา
นี่ ถ้าข้อยบ่ได้มาถ่ายคลิปก็แสดงว่าข้อยเมา
เมาเห็ด
เมาเห็ด คอมเมนต์บอกข่อยแหน่เด้อพี่น้องไผเคยกิน ข่อยเก็บไปก่อน ทันละกิน
ย้านเมา
มาหาเห็ดยูคาบ่ทันละได้ ได้แต่เห็ดอันนี้พี่น้อง อันนี้แหละเพิ่นเอิ้นเห็ดระโงกยูคานี่ล่ะ ไผเคยกินแล้วคอมเมนต์บอกให้เด้อ คันข้อยบ่มาแสดงว่าข้อยเมา
พระเจ้าหาเห็ดบ่เต็มเลยป่าอยู่คา
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาดอกเห็ดอันนั้น นี่ โอ้ เห็ดระโงก เห็ดระโงกยูคา โอ้ ดอกน้อยๆ โอ้ย พี่น้อง
กินได้บ่ล่ะ
กินได้ แต่ยังบ่เคยกินนะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว มาเห็น มาเห็นฮอยขี้เต่าเขาเจ้า
โอ้มันต้องอยู่ลึกๆแม่นบ่ โอ้โหหน้าตา
เจ้าเคลียร์กันนะ
โอ
เอามาเอามา
้
เอามาสิ
เอามีถุงอันเดียวบ่
เอาไปกิน
เทออก
มากับมาเหมือนกัน
<laughs> ป๊าด
นี่ง่ายดิ
หากระพุดพี่น้อง
มามา
อุ้ย
คือการ เสร็จแล้วไปดูเขาถึงก่อน รวมกัน
เด้พี่น้องอันนี้คือ เห็ดยูคานะ
ตัวนี้ แม่นบ่
เออแม่น มันเฒ่าแล้วดอก
เอา
พยายัน เพิ่นมาหาเพิ่นก็มาหาคือกันพี่น้องจ้า หลายคัก <laughs> ปานเอาบุญ ทางพุ่นก็มี นี่นะ บรรยากาศไม่แพ้เห็ดเผาะค่ะ <laughs> บอกเลย ชงกระแตกเป้า
เจ้าเคลียร์แปลนให้เอง
โอ้เกียร์เป็นหลายคนหลายคน
ยังได้เติบอยู่
ก็หาเจ้าก็หา แสน
แม่เพิ่นมาหาได้จานหนึ่งอยู่เด้
ฮะ
แม่นมาหาได้จานหนึ่ง
โอ้
แต่ข้างล่างเด้อ เผาแล้ว
มันเฒ่าแล้วโอ้แต่ยังแข็งอยู่เนี่ย โอ้พุ่นน่ะเออในนี่มันกำลังสิออกเนาะพ่อใหญ่
มาแล้วก็มา มุนไปแล้วเหยียบเพชร
เอา นี่เด้พ่อใหญ่
หาโซสิเจ้าแน่
เก็บเลย
หมุนหาแต่คน
มุนไปแล้วเห็ด
อืม
บางอันก็กำลังพ่นขึ้นมาจากดิน
เห็ดอยู่นี่
บางอันก็เฒ่า
เฮ็ดเลย
เอื้อนไปที่อันนี้
อุ้ยดอกนี่คือดำดีแท้ โอ้ดอกนี่คักขนาด จ้ะพี่น้องดอกนี้ โอ้ย เป็นตาฮักแท้ดอก ป๊าด ดอกเห็ดเป็นตาฮักคัก
ไปเมี่ยงแล้วเราไปที่แดน ไปหามาขายบ่
ชุบว้าว กำลังเป็นตาฮักเลยพี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มาก็พ้ออีกพี่น้อง ดอกนี้ ว้าว คักอยู่เด้นี่นะ
ไถนา พี่น้อง ดอกงามพี่น้อง
คัก
พี่น้อง กำลังสิกลับ กำลังสิกลับเนาะ เห็นพอดี อู้
สงสัยเพิ่นบ่อยากให้เฮากลับ
ดะ
ไงคะ
เห็ด เขาเจ้าเมือเบิดแล้ว
เพิ่นเมื่อยแล้วไง ช่วงจังหวะเพิ่นเมื่อย
อู้ หาดอกจุ่มเดียว โอ้ คือดอกงาม
มานบ่มื้อนี้ มานแล้ว มานแล้ว
มาน มาน หวานเจี๊ยบ
ป๊า
ด แห้ง
ดอกเห็ดมาโพดมาโพแท้ ปื๊ด พี่น้อง ว่าสิออกเมือแล้วเด้นี่ อ้าว พ่อใหญ่ อย่าฟ้าวเมือ มาเบิ่งอันนี้
เฮ้ย เขาว่าสิเมือแล้วเด้อ
เพิ่นบ่ให้เจ้าเมือง่ายดอก พี่มาเบิ่งนี่
หมาเพิ่นเป็นโอเค
นี่ เบิ่ง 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 โทรศัพท์ก็เป็นลายๆ ได้บัดนี้ โฟกัสอย่าเท่าเด้อ มันโฟกัสอยู่ อ่ะ สิเมือแล้ว ว่าแล้วมันต้องมีหมู่มัน ปื๊ด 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 เป็นสองดอกเลย
สองดอกนี่คืออะไร ลูกมันนี่
ยังอีกอยู่เด้อค่ะ ใส่ว่าสิเมือ
ใส่สิเมือ ที่ว่าจะพาเก็บ
เร็ว
ป้า แม่ใหญ่ คือมาหมานแท้ละมื้อนี้
หมานอยู่เด้
อู้
มื้อนี้เฮาสิเอาไปต้มพี่น้อง ต้มเห็ดผึ้งขมยังไงให้ไม่ขม
ต้มเห็ดผึ้งขมยังไงให้ไม่ขม เอ้า ขมคือเก่า ก็ซื่อมันขมอยู่แล้วบ่แม่นติ
ขมคือเก่าแต่มันจะขมน้อยลงค่ะทุกคน แต่ว่ามีพี่น้องถามว่าล้างจั่งใดนะคะ ก็คือเอาน้ำเนี่ยใส่เกลือก่อนเด้อทุกคน ใส่เกลือหลายๆ ค่ะ แล้วก็เอาเห็ดผึ้งลงไปล้าง เกลือมันสิเฮ็ดให้พวกเศษดินเนี่ยออกง่ายค่ะทุกคนค่ะ จ้า ล้างประมาณสี่ห้าน้ำตามสะดวกเลยค่ะพี่น้อง ล้างจนขี้ดินมันเบิดพุ้นละ เวลาต้ม
คันบ่เมื่อยแม่นบ่
ใช่ เวลาเฮาต้มก็ต้มประมาณอย่างคักเลยอะ สามสี่น้ำค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ใหญ่จะมักน้ำสุดท้ายที่ต้มจะมักใส่น้ำตาล
โอ้
มันจะได้หวาน
เจ้ามักหวาน
ใช่ เทคนิคข่อย แต่ว่าอันผู้ลางคนก็เอาใบบักแข้งใส่ เอาบักแข้งใส่ก็ได้ หรือใบบักสีดาก็ได้ค่ะ
ใบเตยก็ได้เด้อ
ใบเตยก็ได้ มันจะได้รสขมนิดนึงค่ะ ถ้าเห็ดผึ้งขมบ่ขมก็บ่แซ่บเนาะ
เกือบบ่ได้กินเนาะ
เกือบบ่ได้กิน
ใส่ละเห็ดอันนั้นเจ้า
ลึกถิ่มกัน
<laughs>
พี่น้องเพิ่นว่ามันเป็นเห็ดอัน เห็ดระโงกยูคา แต่ข้อยบ่เคยกินพี่น้อง
ดึกถิ่มเลย เตะสะอยู่กลาง
เตะสะ บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปหาใหม่เนาะ
มีแต่ดอกงาม
ๆ ไปล้างไปต้มบัดนี้เฮา